นี่ไก่ย่างครึ่งตัว ตำไทยไข่เค็มที่ครูตั๊กอยากทานปลาดุกย่าง พร้อมกับน้ำจิ้ม เพื่อนๆมาร้านเก่าที่เราเคยทาน ประจำเมื่อครั้งที่ส่วนมากเวลาผมมาเข้าค่ายลูกเสือพานักเรียนมาอบรมเข้าค่ายเนี่ย แถวแถวสระบุรีมวกเหล็กเนี่ย บ่ายๆเย็นๆก็จะมาทานเนี่ยฮะ ครัวโชควิวัฒน์โชติวิวัฒน์ไก่หมุนแล้วก็เขาก็มีตามสั่งนะ มีส้มตำอะไรต่างๆด้วยน่ารับประทานฮะ นี่ เดี๋ยวก่อน ครูตั๊กกับฮิโร่ไปหาที่นั่งแล้วฮะ เขาอยู่ตรงไหน นี่เป็นเส้นที่ไปน้ำตก เจ็ดสาวน้อยอ่ะ ใช่ไหม น้องฮะตรงนี้เป็นเส้นไปอะไรน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอะไรป่ะฮะ ใช่ไหมฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้บ้านหมาก
อะไรนะ
บ้านหมาก
บ้านใหม่
บ้านหมาก
บ้านหมาย
บ้านหมากค่ะ บ้านหมาก
<laughs> ครับ
แล้วก็ทางไปนี้ก็จะเป็นทางแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเจ็ดสาวน้อย
จ้ะ ประมาณนั้น นอกจากส้มตำไก่ย่างแล้วก็ตามสั่งด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรรับประทานบ้างครับ ครูตั๊กมีอะไรน่าทานบ้าง
พี่โดสั่งกะเพรากุ้งไข่ดาว
แล้วก็เอาไก่ย่างมาครึ่งตัวแล้วกันเห็นนั่น
ไก่ย่าง
ไก่ย่างเอาครึ่งตัว เขามีปลาดุกย่างด้วยนะ ลาบไหมลาบปลาดุกไหม
มีไหม
เราเห็นเขามีปลาดุกย่างใหม่ๆลาบปลาดุก พามาดูฮะย่างใหม่ๆปลาดุกก็น่ากินนะ ไก่มีปลาด้วย นั่งสบายๆเนาะ ถนนก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะเมื่อก่อนไม่มีขอบตรงกลาง เดี๋ยวนี้ก็ทำมันเป็นทางโค้ง เราไม่ได้มาหลายปีแล้ว นี่เราอยู่มวกเหล็กนะฮะ อำเภอมวกเหล็ก สระบุรีเนี่ยไปเจ็ดสาวน้อยแล้วก็มีค่ายลูกเสือมีแคมป์ลูกเสือหลาย หลายแคมป์ เมื่อกี้ FC พี่เจี๊ยบโทรมาถาม
ครับป้า
ว่าอยู่ราชบุรีจะไปกินที่ไหนดี
กำลังพูดถึง
ถามถึงเรื่องร้านอาหารแถวราชบุรีฮะ
เดี๋ยว
ดูคลิปหลายคลิปราชบุรีเราไปกินหลายร้านก็เลยถามว่า เลือกเอาร้านหนึ่งร้านไหนอร่อย
ร้านข้าวบอยเรียกไม่เรียกร้านข้าวบอย
ไปร้านคาวบอยสรุปว่าไปร้านคาวบอย
เขาหยัด เขา
ดูเมนูเขาก่อน แต่เมื่อกี้สั่งอาหารพื้นๆไปแล้วส้มตำ เทพส้มตำวันนี้
อืม
คุณสั่งส้มตำอะไรครับ
เอาไปฝากให้ไปธนาคารเอาไปฝาก
ฝากจ้ะ เอาเงินไปฝากโอ้เงินไปฝาก
มีตังกี่ร้อยกี่
เดี๋ยว
เออเก่งจังเลย
อยากจะคุย
เอาให้แม่ไปฝากเหรอ ฝากเท่าไหร่อ่ะ
ว่า
หนึ่งอะไร
แบบ
1 บาท
หนึ่งอะไร
1 บาท
หนึ่งล้านอะไรหนึ่งอะไร หนึ่งอะไร
1 บาท
1 ล้านอะไร
ล้านบาท
1 ล้านบาท เขานึกยังไงมาบอกแม่เอาเงินไปฝาก แล้วไงแม่ถูกหวยเหรอ
หวย
อืมโอเค
แมว
แมวมาใต้โต๊ะ เทพส้มตำสั่งตำอะไรไป
เอา
ไข่เค็มเหรอ
ตำไทยไข่เค็มตำปูปลาร้า
แหลมทิ่มสุดนะ
ครูตั๊กจะกินตำไทยไข่เค็มผมอยากกินปูปลาร้า เขาสั่งไก่ย่างสั่ง ปลาดุกย่างหอมๆมา นี่ฮะเปิดให้เพื่อนๆดูเมนูของเขา โอ้ ข้าวมีเป็นร้อยอย่างแล้วมั้งเนี่ย
จะไปท่าน้ำคลองสาน
ประมาณนี้เลยครับ
ท่าน้ำคลองสาน
วันนี้ใส่เสื้อทีม <laughs> อากาศไม่ร้อนเนาะ
อากาศไม่ร้อนไม่
ถึงจะแดดจะเปรี้ยงแต่ว่าก็
เย็นสบาย อากาศเย็นสบาย
เย็นๆ ก็ไม่หนาวไม่ร้อนฮะ
มาต้มมือ
แถวมวกเหล็กอากาศกำลังดี
อากาศเป็นไง อากาศดีอย่างนี้เลย
แสดงว่าถ้า เย็นๆค่ำๆคงจะหนาวฮะ ถ้าเย็นๆค่ำๆคงจะหนาว
นะ
โดะโบกมือหน่อย
บ๊ายบาย
ต้องโบกมือต้องโบกมือโบกมืออย่างนี้บายบาย
บ๊ายบาย โดน
อะไรไม่ได้ยกนิ้ว
พี่โดโดบอกแมวแมวนี่นะเขามาต้อนรับนี่
จะไปฉลองปีใหม่
ไม่ใช่ปีใหม่ลูกงานเลี้ยงรุ่น
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียว
ไม่มีปีใหม่ครับ
ปีใหม่
ไม่อะไรปีใหม่ผ่านมาแล้วไม่มีอะไร
ใหม่ ผ่านแล้ว
พนักงานต้อนรับ
ไปงานเลี้ยงอะไรลูก
ดู
เออ
มาแล้วโอ้น่าทานมากเลยกับข้าว
น่าทาน
เห็นไหมบอกแล้วปลาดุกน่ากิน ที่เห็นโชว์อยู่ นี่ครึ่งตัวเหรอเนี่ยโอ้ตัวใหญ่มากเลย นี่ไก่ย่างครึ่งตัว
ตำไทย
ตำไทยไข่เค็มที่ครูตั๊กอยากทาน
น้องข้าว
นี่ฮะ ตำไทยไข่เค็มที่ครูตั๊กอยากทาน น้องแมวมาแล้วได้กลิ่นปลา นี่ฮะปลาดุกย่าง พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่ว นู้นเลย
พี่โดโด้ครับไม่น่าทานพี่โด
ไหนของพี่โดโด้
พี่โด
ไข่ดาว
น้องขอพริกน้ำปลาหน่อยค่ะ พี่โดชอบป่ะนะเห็นไหม ข้าวหอมมะลิใช่ไหมลูก แม่ดูดิแกงแม่สั่งแกงป่าไก่ให้
โดโด้เดี๋ยวมี แกงอะไรนะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ น่าอร่อยมาก
ใช่
กินไก่ย่างอ่ะ
ไก่ย่างข้าวเหนียวอยู่นี่ ตั้งตรงไหนดีแกงป่าไก่บ้านเนาะ หอมเลย แกงป่าไก่บ้าน ถ้วยแบ่งน้องขอถ้วยแบ่งหน่อยจ้ะ
ง่ายง่าย
โอเค อันน้ำปลานี่ไง
อืม
ระวังหกจับดีๆฝาไม่แน่น
ช้า
เนี่ยมาทำให้ เดี๋ยว พริกนะ เดี๋ยวแม่ทำแกง นะแกงป่าไก่แกงอะไร
แกงป่า
แกงป่าไก่บ้านน่าทานอะไร
กับข้าวของเรา น่าทานมากครับ นี่ฮะแกงป่าสระบุรี
รสนะ
แกงป่าไก่บ้าน กินแกงป่ามาหลายจังหวัดฮะนี้มากิน ชิมแกงป่าของสระบุรีบ้าง
อ่ะดูกินเลย กินเลยครับ กินเลยครับ
ส้มตำครูตั๊ก
อร่อย
ร้อนต้องเอาออกไว้ข้างนอก เข้มข้นเนาะเขาทำเข้มข้น
เอาออกไปข้างนอกเนี่ย
วางข้างนอก
คุณได้กินอะไรลูก กินอะไรลูก
รอ รอ รอ
มาทานข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆครับ ชิมแกงป่าก่อนสิ แกงป่าไก่บ้าน ที่ตักเอาไว้นี่เนาะ
เออ
เข้มข้นเนาะ ปากเข้มข้นมากเลยครับ
ข้าวว่า อืมอืมอืม
ทานกับ
ทำ
อาหารอีสานต้องทานมือมันจังแซ่บ
ตาม
อืม ใช่
เอเอชาน
อืม อร่อยเหรอ โอเคครับแล้ว
อร่อย
ส้มตำถั่วลิสงหอมหอม
อืม ครูตั๊กบอกรสชาติส้มตำ ตำไทยไข่เค็ม
อร่อย
ผม จะชิม
ไปทางไปทาง
ตำปูบอกเขาใส่ปลาร้าไหมเนี่ย ปูปลาร้า ใช่ อืม
เออ
แกงป่าอร่อยมาก
เนี่ย
ไก่เป็นไง มันตรงที่มีตูดอะอันไหนคุณ อืม ชิมกับน้ำจิ้มแจ่วเขาหน่อยเนาะ ด้วยผัดกะเพราอร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ครับครับ
อืม อืม
อืมอืม
ปลาดุกเขาย่างใหม่ๆอะ
ปลาดุกอร่อยอยู่
ผัดกระหล่น หรือตักกระหล่น แต่ผมชอบจิ้มกับน้ำส้มตำอะ
อืม ไอ้ เต๋าแบบบันนะ น้องก็ เต๋าแบบบันนะ เต๋า เอ๊ะ
ขึ้นไปฝั่ง
ไอ้มาเปิด งาม
ไก่เขา หนังแห้งแต่ข้างในยังฉ่ำอยู่เลยเนาะ
ไป
ตัวใหญ่มาก
ขอชิม ตำไทยครูตั๊กหน่อย
เดี๋ยวเขาคั่วเองอร่อย
อร่อย อร่อย กินกับข้าวมันได้เลยเนี่ย ข้าวมันส้มตำนะรสนี้เลย หวานหวานอมเปรี้ยวๆเนาะ ปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่งอ่ะ เราจะรู้กันฮะครูตั๊กจะข้างหางผมจะข้างหัว แกะพี่โดกินสิปลาดุก อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มปลาดุกเขาเหมือนกับน้ำจิ้มไก่ไหมคุณตัวเดียวกันปะ
ไม่น่าเหมือน
บันได อืม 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 อืม
แต่ไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้
ปลาดุกรสชาติเขาดี
หนังกรอบๆ อันนี้ไก่ ผมว่าเหมือนกันนะ จิ้มกับส้มตำ อย่างนี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยแกะ ตรงพุงนี่มัน เอาน้ำส้มตำราด เอาน้ำส้มตำไทยราด ปลาดุกย่างกินกับตำไทย ไก่ย่างกินกับตำลาว แต่อร่อยนี้ ขอเปลือกมะนาวมาเคี้ยวหน่อย เคี้ยวเปลือกมะนาว หอม แต่มะนาวนี่ลูกแก่ไปหน่อย
อืม เปีย
เปลือกบางทีก็เหนียวอะ
อืมอืมอืม
กินปลากลัว จะไม่ถนัดก็กินมือ หัวกั้ง
อืม
นี่ไงพอผมมากินปลาผมก็เอามือเลย
FC บอกอยากเห็นโดโด้ทานข้าวเองใช่ไหมเราทานข้าวเอง
บอกทานข้าวไม่ให้เองทานข้าวคนเดียว
ได้
ทานข้าวคนเดียวโดยที่ไม่มีเรานั่งอยู่
เราทานได้
อืม
พอดีอยู่บ้านก็ทานคนเดียวเลยด้วย
ทานคนเดียวก็ไม่ได้ถ่ายไง ถ้าถ่ายก็แปลว่ามีเราอยู่ด้วยแต่ไม่ได้เข้ากล้อง แต่ทานคนเดียวก็แปลว่าไม่ ก็ต้องไม่มีใครก็เพื่อนๆก็จะไม่เห็นนะ
วันไหนที่เราไม่ทานข้าวเย็นก็โดโด้ก็ทานคนเดียว เพราะแม่ทานผลไม้เนี่ย
ผลไม้
โดก็ทานคนอะไร
คนเดียว
ทานคนเดียว
อืม
บอก FC ทานได้
ได้อืม อืม อืม
บางทีอยู่ที่ทำงานผม ไปประชุมอย่างเงี้ย
โดก็ทานแค่คนเดียว
อาจารย์ซินอาจารย์เสาหรือใคร
อาจารย์ที่เช้า
ซื้อข้าวมาให้เนี่ยเอามาให้ในห้องแล้วเขาก็นั่งทานอยู่คนเดียว
มาดิ
สั่งข้าวมาให้
ก่อน
ใช่เพราะนั้นเพื่อนๆก็ไม่มีโอกาสเห็นหรอกโดโด้ทานคนเดียวเพราะว่า
มาเยิน วัดเอ๋
ถ้าเห็นโดโด้ทานคนเดียวก็แปลว่ามีผมหรือครูตั๊กถ่ายคลิปอยู่
โอตอตา
แต่วันหลังจะแอบถ่ายคลิปโดโด้กินข้าวที่บ้านคนเดียวให้
อืม อืม
อร่อยทุกอย่าง แกงป่าเข้มข้นมาก เหมาะที่กินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ
ปลาดุกก็อร่อย
อืม
แห้งชอบปลาดุกอย่างนี้น่ะ
ข้น
หนักเลยอะ
ไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราห่อไป อุ๊ย
แกงก็เยอะ
ไก่อร่อย ลูกเป็นไก่ไหม ตูดไก่
เอาด้วย
ก็ร้านนี้หลังจากที่เราไม่ได้มาหลายปีเนาะ กับข้าวก็รสชาติเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปฮะ ดูเจริญดูทันสมัยขึ้นนะแล้วถนนเมื่อก่อนถนนข้างหน้านี้ก็ ไม่ได้ไหลเลนแล้วก็รถไม่ได้วิ่งเร็ว เพราะว่า ถนนอาจจะเขาไม่ได้ทำ slope ไม่ได้ทำคันอะไรกั้นแบบนี้
อันกั้น
รถก็ อาจจะวิ่งไม่ได้เร็วแบบนี้นะอันนี้รถก็รู้สึกว่าเขาทำโค้งถนนรับ
มี
ถนนทางโค้งก็มีการ มีทางลาด รับกับความโค้งของถนน
เลือกปลาดุกไหม
ครับ
รถก็ใช้ความเร็วได้มากขึ้น
ปลาดุกนะ
ไม่ต้องกลัวหลุดโค้งไป เจอกับ รถที่วิ่งสวนทางมา โปรแกรมวันนี้เดี๋ยวเราเข้าที่พักฮะ แล้วตอนเย็น
ดูใคร วัดอย่างนี้ ถูกวัดอย่างนี้
ก็ร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์เนาะ
ถูกปะ
สังสรรค์ครูตั๊กพบปะ เพื่อนฝูง
เพื่อนที่เรียนม .4 ม
หนังตูคอ
.5 ม .6 ด้วยกัน โอ้ย แล้วที่แล้วม .1
เดี๋ยว
ที่ไปที่อุดรนั่น
ม .1
ม.1 อันนี้ม.6
ม .4 ม .5 ม .6 3
ตัวตัด
ม.4 ม.5
ปี
ม.6
นะ
แล้วเดี๋ยว
ใจ
ปิดเทอมก็จะไปเจอเพื่อนอะไรเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหม
อืม
อยู่ทางใต้นะ แล้วก็เป็น FC ด้วย
เทอมจะไปหาเพื่อนที่เรียนปตรีด้วยกัน
คื อพอเรียนจบก็แยกย้ายอ่ะแล้วเขาก็มาเจอเราใน
ตะวันตะวัน
YouTube ก็เลยทักทายเข้ามาว่าเป็นเพื่อนเก่าเรียนปริญญาตรีด้วยกัน
โอ้เขา ติ๊กอีก หักไปทับติ๊กทับติ๊ก
พอแล้วลูกกินน้ำนะกินน้ำอ่ะ
อืม กินยัง กินน้ำ
น้ำเอาลูกอ่ะ
อืม แถวนี้ท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์กันเยอะฮะ มีพวกบิ๊กไบค์อะไรมากันเยอะเพราะ ไม่ไกลกทมนะบิ๊กไบค์เขามาแล้วก็ กางเต็นท์อะไรกันได้
อืม
เมื่อกี้เรานั่งรถมารถค่อนข้างติด มาอีสานมามิตรภาพไม่เคยผิดหวังฮะ มิตรภาพไม่เคยจางหาย รถติดกันมีเพื่อนเต็มถนนทุกครั้งที่มา
หมดแล้ว
ลูกค้าเริ่มมา ส่วนมากเป็นอย่างนี้บ่อย พอเรามาเป็น รถแรกๆสักพักหนึ่งก็ จะมีลูกค้าตามมาเยอะครับ500 520นี่ครับ จะได้ไม่ต้อง ทอนแบงค์ย่อย ก็อิ่มอร่อยครับอันนี้ สั่งมาเผื่อๆไว้ กินต่อ ส้มตำไก่ย่างมีปลาดุกไปกินต่อได้ครับ อร่อยสะใจ มีเหลือไปทานตอนเย็นต่อครับแต่ไม่ได้สั่งข้าวเหนียวนะเนี่ยเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าข้าว
ไม่เป็นไรเพื่อนเขามีนึ่งมาเป็นกระติบ
โอ้
เพื่อนนึ่งมาเป็นกระติบ
บรรยากาศของร้านเขากว้างขวางตรงนี้ก็ยังนั่งได้อีกเนาะ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอ้านครับปรับปรุง ใหม่ สะดวกสบายสะอาดสะอ้านกว่าเดิมครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย งั้นก็คลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับอิ่มอร่อย กับข้าว อร่อยถูกใจเหมือนเดิมครับ พยายามให้พี่โอโดเข้ากล้อง ก็ฝากกด Subscribe
พี่โดแล้ว
โรเร็ว
ฝากอะไร
โรเร็ว
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
พี่โรเร็ว
บ๊ายบาย
เจอกัน
ไปด้วยไปครับ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
คลิปต่อไปครับโดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
บาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ายบายโอเค
บ๊ายบาย ลืมบอกราคาเมื่อกี้
ค่าน้ำค่าไฟ
ทั้งหมด520นะฮะเต็มโต๊ะประมาณนั้น ไม่แพงเหมือนเดิมครับ พี่โดไปแล้วฝากกด Subscribe
ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ โด bye bye พร้อมกัน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปดูว่าเราพักกันที่ไหน สถานที่พักเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ